สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องจงหยั่งรากในพระเจ้าจากพระธรรมโคโลสีบทที่2ข้อที่6ถึงข้อที่7
พระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ข้อ 6 ถึง 7 เหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วฉันใด จงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์ และมั่นคงอยู่ในความเชื่อ ตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้ว และจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ
เป็นคำแนะนำของเปาโลในการที่เราจะดำเนินชีวิตไปข้างหน้า ที่พูดไปถึงชาวคริสเตียนหรือผู้เชื่อในพระเจ้าที่เมืองโคโลสี ว่าเขาควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร เพื่อชีวิตเขาจะมั่นคงเติบโตและก้าวไปสู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เปาโลก็ให้ความเป็นห่วงนะครับ โดยการใช้ว่าเหตุฉะนั้นเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วฉันใด จงปฏิบัติพระองค์ด้วยฉันนั้น จงหยั่งรากและก่อร่างสร้างขึ้นในพระองค์และมั่นคงอยู่ในความเชื่อตามที่ท่านได้รับคำสั่งสอนมาแล้วและจงบริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ นั่นคือสิ่งที่เปาโลแนะนำชาวเมืองโคโลสี ในทำนองเดียวกันก็คือ ในการก้าวเดินไปสู่ในอนาคต ในวิถีที่ทางพระเจ้านั้นสิ่งแรกที่พระคัมภีร์แนะนำว่าให้เราหยั่งรากลงในพระเจ้า นะฮะ ถ้าชีวิตของเราหยั่งรากลงในพระเจ้า ชีวิตของเราจะก้าวไปสู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้าแน่นอนนะครับนั้นคำว่าหยั่งรากเนี่ยแปลความว่า กระหายหาอาหารเพื่อเลี้ยงชีวิต นะฮะให้เติบโตแข็งแรงและเกิดผลอย่างดี ก็ดูเหมือนต้นไม้เนี่ย นะฮะ ต้นไม้เนี่ยมันโตขึ้นเท่าไหร่มันต้องหยั่งรากลงไปลึกๆนะฮะมันก็มีสองเหตุผลการหยั่งรากไปลึกเนี่ยหยั่งรากไปลึกเพื่อทำให้ต้นไม้เนี่ย ยึดติดอยู่กับดินแน่น มีพายุมีฝนมาก็ ถึงแม้หวั่นไหวแต่ไม่สั่นคลอน อันนั้นคือสำคัญไอ้สองคือ รากมันก็ใช้สำหรับการหาอาหาร ที่มาเลี้ยงตัวเอง ทำให้ ต้นไม้เจริญเติบโต นะเกิดดอกออกผล ได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้สำคัญการมีอาหารทำให้ต้นไม้สมบูรณ์นะ ต้นไม้ที่ขาดอาหารนะฮะก็จะแค่แก่นเหมือนกับคนเราเนี่ยถ้าขาดอาหารก็ผอมแห้งก็อยู่ในทำนองเดียวกันฉะนั้นสิ่งสำคัญคือว่าให้เราหยั่งรากลงไปในพระคริสต์ เมื่อพูดถึงการหยั่งรากลงในพระคริสต์กำลังแปลความอะไรนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจ แต่วิธีการที่จะหยั่งรากลงไปให้ได้ดีขนาดไหนเนี่ยก็มีผลนะรากเนี่ยจะให้มันชอนชัยอย่างเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ถ้าไม่มีการรดน้ำพรวนดิน นะครับอันนี้สำคัญ การรดน้ำพรวนดินการจะให้รากมันหยั่งไปได้ดีบางพื้นที่เนี่ยต้นไม้ไม่สามารถเติบโตได้เพราะว่ารากมันไม่สามารถเจาะลงไปในดินได้ดินมันเหนียวดินมันแข็งเหลือเกินอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายก็ตาย เพราะรากไม่สามารถหยั่งลงไปในดินได้นั้นการหยั่งรากลงไปดินคือวิธีการคือรดน้ำพรวนดินนะทำให้ดินมันนุ่มทำให้ดินมันซุยทำให้น้ำรดไปได้ดีนะสามารถอุ้มน้ำได้และทำให้รากสามารถชอนชัยไปดินได้ง่ายขึ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญวิธีการของคริสเตียนคืออะไรการรดน้ำพรวนดินคือการอ่านพระคำของพระเจ้า อ่านพระคำพระเจ้าแล้วทำตามเอากันง่ายๆสองอย่าง พระคำพระเจ้าว่าไงทำตามนั่นแหละนั่นคือการรดน้ำพรวนดินที่ดีและทำให้ชีวิตเราเนี่ยหยั่งลงไปในพระคริสต์ ชีวิตของเราจะเติบโตในพระเจ้า นะฮะจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในชีวิตเราบอกว่าเมื่อเราเชื่อในพระเยซู เราต้องรู้จักพระเยซู นะเมื่อเรารับเอาพระเยซูเข้าสู่ชีวิตเราต้องรู้จักพระเยซูที่เราต้อนรับเข้าสู่ชีวิตว่าพระองค์ที่อยู่กับเราเป็นใคร และเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากพระองค์ได้รับโดยวิธีไหนอันนี้คือสำคัญก็เรียกการหยั่งราก หรือบางครั้งบางคราที่ภาษาของเราที่ เกินความเข้าใจคือว่าติดสนิทอยู่กับพระเจ้า นะคำว่าติดอยู่สนิทกับพระเจ้าคือต้องหยั่งรากลงไป ต้นไม้มันจะยึดอยู่กับดินแน่นเท่าไหร่ก็คืออยู่การหยั่งรากไปในดิน หยั่งรากลงไปมันได้มากเท่าไหร่ก็ยึดติดกับดินมากเท่านั้นชีวิตของเราถ้าหยั่งรากลงไปในพระคริสต์มากเท่าไหร่เราก็ติดอยู่พระเยซูคริสต์เหนียวแน่นมากนั้นแล้วก็ได้รับสิ่งดีซึ่งมาจากพระองค์อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่ให้มองเห็นว่าในการดำเนินชีวิตเรามีเป้าหมายใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่ แต่ถ้าชีวิตเราขาดพระเจ้า เราต้องใช้กำลังตัวเอง อาจจะทำได้บ้าง และสุดท้ายอาจจะทำไม่ได้บ้าง หรือทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเรามีชีวิตที่ติดอยู่กับพระเยซู หยั่งรากลงไปในพระเยซู นะฮะเกาะติดอยู่กับพระองค์ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นพระเยซูนี้พร้อมในการช่วยท่าน ท่านสามารถจะก้าวไปสู่ข้างหน้าได้อย่างดีอันนั้นคือสิ่งสำคัญอยากหนุนใจนั้นเปาโลแนะนำว่าให้เราหยั่งรากขึ้นในพระคริสต์นะครับ เพื่อเราจะได้รู้จักพระองค์มากขึ้นเมื่อเรารู้จักพระองค์มากขึ้นเราก็จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ เราจะมีใจกตัญญูอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นที่เปาโลพูดว่าให้เราหยั่งรากลงในพระคริสต์นะฮะและเราปฏิบัติพระองค์ คือปฏิบัติคือทำตามนะฮะเมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วฉันใดก็จงปฏิบัติพระองค์ด้วยคือทำตามนะและวิธีการทำตามก็คือศึกษาพระคำพระองค์และทำตามพระคำพระองค์ชีวิตเราจะหยั่งลงไปในพระคริสต์และเจริญเติบโตขึ้นและชีวิตเราจะเกิดผลตามชอบน้ำพระทัยพระเจ้าปีใหม่นี้ปี 2024 นะครับท่านจะทำสิ่งใดก็ได้เป้าหมายท่านใหญ่ขนาดไหนก็ได้แต่ขอพึงระลึกเสมอว่า ความสำเร็จนั้น ต้องมีพระเจ้าเป็นหุ้นส่วน ถ้าท่านมีพระเจ้าเป็นหุ้นส่วนทุกสิ่งที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรหลายในการก้าวเดินไปกับพระองค์และอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ในการหยั่งรากลงไปในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เพราะเหตุใด พระเยซูคริสต์ปรารถนาให้ท่านรู้จักพระองค์ให้มากขึ้น
ข้อคิดประจำนี้นะครับ เมื่อเราหยั่งรากในพระคริสต์ ชีวิตของเราจะเจริญงอกงาม และเกิดผลอย่างดี
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ